หน้ามืดบ้านหมุน ทั้งจะอ้วก ทั้งอะไรก็ไม่รู้ สารพัดหมอให้ยา ความดันเบาหวาน แล้วก็ไขมันก็ไม่ลดลง
เวียนหัวแล้วก็เวลาเราลุกขึ้นอย่างเงี้ยหัวมันจะแบบหัวทิ่มถ้าเราน็อกนะเอามาพึกมาพาดมันต้องตามมากับเราหมอบอกว่าโอ้โหทำไมไขมันสูงขนาดนี้
คือเวียนหัวบ้านหมุนนั่งไม่ได้เลยต้องนอนอย่างเดียวอะค่ะไปหาหมอไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลจึงรู้ว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลองสั่งมาดูแผงหนึ่งพอมาทานได้แค่เม็ดที่3น่ะรู้เรื่องเลยค่ะว่าเบาตัวเลยนะไขมันก็ไม่มีความดันก็ไม่มี
แล้วก็บอกรอไม่เสียหายพอได้ยินหมอพูดว่าคนไข้ไขมันไม่มีแล้วนะไตดีนะตับดีนะเลือดดีนะโอ้โหเท่านั้นแหละเหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่พลาด
พี่ก็ไปเจอเบต้าออยล์พี่ตัดสินใจซื้อพี่เอามากินกล่องแรกรู้สึกอาการดีขึ้นพี่ก็สั่งครั้งที่2ค่ะเซต4กล่องพี่กินผ่านไปอีกกล่องนึงเป็นกล่องที่2อะค่ะแล้วอาการเวียนหัวบ้านหมุนตั้งแต่พี่กินเบต้าออยล์มาพี่ไม่มีอาการเลยค่ะการไปหาหมอเวลาเรามีอาการกับเบต้าออยล์แค่นี้พี่ว่ามันไม่แพงอยากให้เปิดใจค่ะพี่อยากให้เปิดใจลองดูเพราะว่าบางทีเรามองว่ามันไม่ใช่แต่ว่าเอามากินแล้วมันใช่จริงๆอะค่ะมันตอบโจทย์ได้